เดี๋ยวท้ายเขาเข้าแถว
ใช่ครับ
อยู่แต่เมืองมาตลอดชีวิต
ใช่ใช่ใช่พี่อยากย้ายไปรับผู้กับพี่ ให้เจ้าของเครื่องเขาถ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวขยายใหญ่เลยนะแล้ววางบนหัวนอนเลย
ขยายใหญ่วางบนหัวนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเด็กๆดู ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงเดี๋ยวพอถึงแล้ว พอไปเก็บเงินเดี๋ยวไปเก็บเงินเจ้าวาดก่อนครับเครื่อง เครื่องใช้ได้ไหมเครื่องใช้ได้ไหม เอ่อไปวิดลงวันที่สิบสี่ สิบสี่ตอนเย็นลงวันไม่ลงร้อน
กันนะคน
ไปไปดูก่อน อันนี้เล่นมาสามเที่ยว
อ้าวแตกแถวแล้วแตกแถวแล้วเอาตกลงทำแถวเนี่ย ตามแถวตามแถวนี่มัน ตามแถวต่อแถวต่อแถวครับผม ต่อแถวต่อแถวครับ
อ่ะพี่ได้นะพี่ได้เลย
ต่อแถวต่อแถว
มายืนดูแล้วไม่ได้ถ่าย
ฮะอ๋อยืนดูใช่ไหม เดี๋ยวก็ต้องถ่ายแล้วเดี๋ยวอยากถ่ายอยู่ดี มาแล้วก็ต้องถ่าย
มาดูน้องเขาเฉย
มาเดี๋ยวต้องถ่ายอยู่ดี มีความสุขเลย นานๆเจอทีแม่มันต้องถ่ายไงเพราะไม่ได้เจอทุกวัน เราไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ไม่รู้
ถ้ามาทัวร์คอนเสิร์ตได้อยู่ถ้าสมุทรสาคร
ไกลนะไม่ใช่ใกล้นะ ผมขับเลยทุกวัน
เก่งนะพี่ไป
เดี๋ยวพี่กลับก่อนนะ
วัดป้อมวัดป้อมวัด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้าของโรงงานปลากระป๋องเดี๋ยวปลากระป๋องไปแจก
อ๋อมันไม่มันมีงานไง วัดโพแจ้วัดบางปิ้ง สาวน้อย
คาราบาว
อ๋อคาราบาว
วัดป้อมวัดป้อม ตั้งใจจะดูคาราบาว
ผมไม่อยากดูดูดูจริง
ไม่หรอกพี่มัน
ไม่อยากบุหรี่เยอะด้วยโอ้โห ผมหนีเลยว่าผมดูถ่ายมันหนีเลยบุหรี่มันเยอะ บุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่ไอ้นี่มันหมูเนี่ยเราไม่ไหว จมูกเราเราไม่ไหว ถ่ายที่มาถ่าย อ๋อยาวอยู่ เป็นร้อยนึง เนี่ยเขาตั้งใจมานะอยากเขาอยากเขาอยากได้เห็นไง อยากถ่ายภาพเป็นชีวิต
คนอยากถ่ายด้วย น้องเองเด็ก
อย่างนี้เราถ่ายกันด้วยก็ได้นะ
มวยเราถ่ายมวย เราไม่รู้จะไปที่ใหม่แล้วจะได้ถ่ายหรือเปล่านะเพราะว่าจังหวะมามันก็ถ่ายไป
ไม่ผู้กอง
จังหวะไปที่เราไม่รู้จะถ่าย เราจะถ่ายที่ บางที่ถ่ายไม่ได้ เราไม่มีรถตัดถ่ายได้ การถ่ายให้ กล้องที่ถ่าย
ถ่ายกับเมียดีกว่า ถ่ายกับเมียผมดีกว่า
ไม่มีปัญหานะ ไม่มีปัญหา
ไอ้ถ่ายกับเมียผมเมียผมสวยไง
ก็ใช่ไงไม่มีปัญหา
สวยแล้วไปอยู่กับผมผมเอา ถ้าไปดูแลเครื่องให้เข็ด
วันนี้เครื่องเสียงดีถ้าไปวัด ถ้าวัดเทพรัตน์นะมันลำมันมีลำโพงอยู่แค่ติดเตี้ยสองชั้นมันเลยฟังแล้วมันมันมัน
เราไม่รู้เรื่อง
กล้องกล้องเลยเพราะอย่างนี้สามชั้นขึ้นมามันดัง
อันนี้ผมน้อยนะ
ไม่
ผมมีเยอะกว่านี้
ไม่สามชั้นเนี่ยก็โหเต็มที่แล้ว
ผมปกติเดี๋ยวงานอย่าผมลงค้างเราสามสิบ
ไม่ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว โอ้โหจะตึงแล้วเนี่ย ไม่แต่ว่าแต่แต่แต่ว่าเขาใจสองชั้นมันไม่ถึงไม่ถึงบอยมันไกลกล้องอ่ะวางไปเล่นนะ มึนตาไปเล่นเสียงกล้องมาเลยฟังไม่รู้เรื่องเลย กล้อง อันนี้เสียงมันชัด
เดี๋ยวเก็บเงินอาจารย์กัน
อ๋อ เขารอออกเหรอคะ
จะออกไหมครับเดี๋ยวผมจะได้ปัดแถวให้ก่อน
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราเร่งเร่งเร่งเลยนะโอเคค่ะ
อีกเจ็ดสิบคนครับผมเจ็ดสิบ วันนี้คนเยอะหน่อยนะ
ใช่ไหมคะ
เอารถแล้วครับหลบหลบเขาหน่อยนะครับหลบเขาหน่อยนะ
อ๋อมอไซค์ นึกว่านึกว่ารถสิบล้อ ไปเลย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 เลยโอ้ นึกว่าสิบล้อ
ตีกระเป๋ากระเป๋าตีอยู่ด้านหลังอ่ะ กระเป๋าตีด้านหลังอ่ะ กระเป๋า
อ๋อเมื่อกี้คือรถที่เขาจะเอาออกเหรอเรียบร้อยแล้วใช่ไหมโอเค
อีกสามสิบกว่าคน ประมาณสามสิบคน
กล้องไหนเอ่ย
ไปเลย รวดเร็ว อ้าว ถ่ายไหมเนี่ย เขาถ่ายแล้วอ๋อ เลยไหม ใครซื้อว่าคันนะ ใครซื้อว่าคัน น้องไม่แต่งตัวเนี่ยก็น้องก็ตาหน้าตาดีอยู่ที่แต่งตัว
เอาเป็นเป็นเสียงเพลง ได้ได้ ได้มั้ย
รีบจัดถ่ายปุ๊บโพสปั๊บ
เอามาใหม่มาใหม่มา มาใหม่มาใหม่มาใหม่มามามาใหม่
ได้แล้ว
ได้แล้วโอเค
ไปรัวห้าลูก ประมาณยี่สิบห้าคน คุยก็ถ่ายด้วยป่ะเนี่ย
ได้ไหม มีความลับมากเลยเนี่ย
ไปตั้งหมวกตั้งหน้ากาก
ค่ะ หรือว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ
ไม่เป็นไรพี่หนึ่งพี่หนึ่งก่อนได้เลยอย่าไปเล่นบุหรี่
เอาคนเดียวเลยเหรอ
อ้อนเลยอ้อนเลยอ้อน
ไหนอะมาเมื่อไหร่ ฝากคิดถึงเขาหน่อย แล้วแล้ว ไม่เป็นไรครั้งนี้ก็ได้เจอกันอยู่ดี
คนต่อไป
น้องเหรอ ไม่ใช่เด็กไม่ใช่เด็ก
รุ่นใหญ่มาแล้วรุ่นใหญ่
พี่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 คนเนี้ย เฮ้ย
เป็นไง
ได้
ให้ดูเลยให้ดูเลย
ห้ามตัว
เอาบังหัวพี่บังหัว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 สูงหน่อย
บุหรี่บุหรี่ออกไป
เออบุหรี่
ไปดูดบุหรี่ออกไปหน่อยค่ะ
โอ้เหม็นเหลือเกินอ่ะ
กล้องไหนนะ
มันอร่อยมันดูบุหรี่
ย้ำ
อ่าระวังระวังระวังเตะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องออกไป
อย่าหาสิ
อ้าวเห็นแล้วเหรอ เห็นแล้วเหรอ
อย่างนี้วุ่นวายจริงเลย
อ้าวเห็นแล้วเหรอ อ๋อ เป็นงั้นนะเอา อ่า จากรถไปนี่เหรอ อ่า ว่าอ่านไปเอา เอาเอาเอา เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เป็นรู้สึกเป็นพิเศษครั้งแรกเลยเนี่ยเห็นเห็นเนี่ย ตอนหลังไปเห็นมาถ่ายอย่างนี้นะ
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะ
ว่าถ่ายในรถนะตอนหลังเขาถ่ายในรถเนี่ย
หนึ่งสองอีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม โอเค ขอบคุณค่ะ
เอาน้องขึ้นรถก่อนนะครับ
ได้ค่ะ รถนะ
ที่รถอ่ะอ่ะ ที่รถต่อ เอาที่แบบเนี้ยงงเลยเนี่ย
กล้องไหนครับกล้อง
กล้องไหนคะกล้องไหนคะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ต่อแถวไว้
สองอีกรูปนะคะหนึ่งสอง เยี่ยมไหมลูกค่ะ เชิญค่ะใครใครต่อเลย นี่กล้องนี้นะคะมาหนึ่งสอง อ่ะถ่าย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเขาถ่ายเขาถ่ายอยู่แป๊บนึงค่ะ ครับ โอเคค่ะ
น้ำท่วมมา น้ำท่วมรอดไม่ได้นะ
โอเคค่ะมา จำค่ะจำที่เจ้าของหลังได้ โอเครูปนะคะหนึ่งสองขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ